โอ้โห เป็นอาที่แสนกล้าครับ
หนึ่งหนึ่งครับเทพเทพศิรินกลับมาแล้ว
ใช่ จาก เอฟ ยี่สิบสามยี่สิบสาม
โอ้สำรองอย่างพรพิเชษจิตไทยครับแล้วแดนกันเลย
ดุษฎีครับ สามศูนย์ของบุรีรัมย์ครับสะใจครับ
มาต่อกันที่กลุ่มสุดท้ายครับกลุ่ม B ครับ ซึ่งประกอบด้วยสโมสรชลบุรี เอฟ ซี สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร และโรงเรียนเทพศิรินทร์ matchday ที่หนึ่งของกลุ่มครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับชลบุรี เอฟ ซี
บอกแล้วพื้นที่
และสุดท้ายเป็นชลบุรีเอฟซี
เดี๋ยวเอาตรงนี้ดูก่อนนะบุรีรัมย์ขวาแปแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับ
ครับเฉือนเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง คว้าสาม
โอ้โหยิงยัดเสาหนึ่งครับชโนไทยคงเหม็งครับหนึ่งศูนย์ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกนำครับโอ้โหเรื่องสะใจดูหน่อยครับจังหวะลุยมาของเจ้าไทยคงเหม่งแปรยัดประตูตรงนี้
คะแนนเต็ม
สัตพรสัตพรลากให้สั้นๆชิงได้แล้วโยกเข้าขวาแล้วปั่นตรงนี้แล้วโอ้โหเอาเรียบร้อยครับโอ้โห สวยจริงครับสวยจริงครับลูกนี้โอ้โหปริญญาขาวชูเกียรติครับ หนึ่งหนึ่งของชลบุรี เอฟ ซี ครับโอ้โหเอาครับ ดูครับจังหวะให้มาแล้วนี่ครับ ดูโยกแล้วปั่นโอ้บอลฉลับครับโอ้โหแล้วดู ทุกอย่างเป็นใจครับ ไปฉลับสิงหา อิสระขวาเปิดโค้งตรงนี้ได้มาโฉบแล้วสะบัดแล้วสองหนึ่งครับโอ้โหชลบุรี เอฟ ซี ครับผ่านเข้าไปครับ สองหนึ่งของชลบุรี เอฟ ซี ครับดูครับจังหวะเปิดบอลลอยลอยโดนหรือเปล่าแล้วเต็มเต็มหัวแล้วโอ้โหเสยตรงนี้ครับ
ในคู่ที่สองครับ
บอล
โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครพบกับโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ
ยัดเลยตรงนี้ปั่นแล้วจะซัด
จบลงด้วยผลเสมอหนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ
จ่อๆแล้วยิงเรียบร้อยครับ
แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน
หนึ่งศูนย์ของทางด้าน
นั่นส่งผลให้จบเกมแรกครับชลบุรี
กีฬากรุงเทพครับ
เอฟซีขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับ
จังหวะเคลียร์ครับดูครับ ธนเดชบาริเออร์ปั่นออกมาแล้วไปสกิดมาเข้าทางครับ มีสกิด ตัวเป็น เลนซันมาครับต่อปานยิงรีเราเรียบร้อยครับโอ้โห ซ้ายใส่ใส่ซ้ายสั่งได้ของต่อปานสันลนซ้ายตรงนี้ซัดแล้วพุ่งนี่ครับ
ปาตะหล่นครับ
โอ้โหโดนบังด้วยครับยิงลอดขาผู้เล่นของ
matchday ที่สองครับ คู่แรกโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครพบกับชลบุรี
ล้ำหน้าครับ
เอฟซี
ชลบุรี
ซึ่งจบลงไปด้วยชัยชนะของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร
แทงทะลุช่องมาแล้วได้ชิปชาหัวผู้รักษาประตู
สองประตูต่อหนึ่งครับ เก็บสาม คะแนนพร้อมกับแซงชลบุรี
โอ้แล้ว
เอฟซี ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงครับ
เอาแล้วถึงตัวครับเอาแล้วและคงนัดมาอีกครั้งหนึ่งคงนัด เหลียงไปเองคงนัดได้ง้างลูกนี้แล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหโซโล่ของเขาครับ ออกไปทางขวาแล้วมองเปิดเข้ามาข้างในแล้วได้ยิงลูกนี้เอาแซงแล้วครับ แซงเฉยเลยครับโอ้โห หนึ่งครับเปิดมาแล้ว พอดีพอดีแล้ว ล้มตัวไม่ทันครับ ทางทิศนุคุ้มกลาง
ส่วนในคู่ที่สองครับ โรงเรียนเทพศิรินทร์ดวลกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และเป็นบุรีรัมย์ครับที่โชว์ฟอร์มเหนือกว่าชัดเจนครับไล่ถล่มไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ครับ
ณัฐกรรัตนสุวรรณครับดูครับ ยิงลอดขาทางด้าน
จบสองเกมโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงเดี่ยวมี
กิจเอกมลฉัตรครับ
สี่ คะแนนครับ ตามมาด้วยชลบุรี เอฟ ซี และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีทีมละสามคะแนน
ขึ้นได้มงอีกแล้วตรงนี้เอาอีกทีหนึ่งก็ยิง สองศูนย์ ครับโอ้โห เป็นสิงหามาลสาครับออกนำพระเทพศิรินครับยัดขาเลยด้วยครั้งครับ ขวาเปิดมาเตะมุมสองรอบดีว่าเสียวสองรอบแล้วรอบนี้ได้จริงครับเนี่ยมงไว้ติดหลังแล้วหันมาเจอก่อนครับปล่อยเลยครับตรงนี้ชโนไทยคงเหม่งครับให้เพื่อนยิงครับหลอกแล้วดูขวาโค้งมาเช็ดแล้วตรงนี้ สามศูนย์ ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกนำเทพศิรินครับแล้วเป็น ขวาของธนกิจช่วงปากครับดูครับเสยบอลโอ้โห อะไรครับ ซ้ายณัฐกรณัฐกรยกมาเสาสองหม่งตั้งมาคนเดียวแล้วหม่งโอ้โหเซฟอีกทีหนึ่งโอ้โห โชติกะเหมือนตาครับโอ้โหลูกนี้ โอ้โหต้องชมเนี่ยสิงหาเลยครับ แล้วหม่งทีแรกไปติดนะครับทางด้าน โชติกะเหมือนตาครับแล้วขวาตรงนี้ ทานี่อย่างกับ พี่ชายสุพนัทเลยครับแล้วในหลาหายแล้วออกไปเกี่ยวได้ชะโนไทยคงเหม็งวนชะโนไทยขวาเอาจนได้ครับชะโนไทยคงเหม่งครับธนเดชบัตรเมเออร์ไม่ไหวจริงครับดูครับ นี่ครับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ครับกองหน้าตัวเป้าของ ช้างศึก ยู สิบเจ็ด ครับ
และก็มาถึง matchday ที่สามครับ
วีรภาพมะสันครับจังหวะเซฟสวยๆของเขาครับ
คู่แรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร โดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องการเพียงแค่หนึ่งคะแนนครับเพื่อการันตีการเข้ารอบแบบ
จังหวะนี้ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ปากครับได้ปั่น
ส่วนทางด้านโรงเรียนกีฬากรุงเทพนั้นเข้ารอบแน่นอนไปแล้วครับ
จังหวะยังไม่ผ่านลากมาแล้วแล้ว ในจังหวะนี้เหมาะเหมาะทาง
และเกมก็จบลงไปด้วยการเสมอกันไปแบบทำอะไรกันไม่ได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ชโนไทย แล้วคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ทำผลงานได้ดีครับทางด้านชัยวัฒน์ปักกาเวครับสามปริญญาสามสิบเจ็ดครับ
ในคู่ที่สองครับชลบุรี เอฟซีครับเงื่อนไขของเขาก็คือไม่แพ้ครับก็จะผ่านเข้ารอบครับ
จังหวะนี้ครับบอลตกมา
พบกับโรงเรียนเทพศิรินทร์ที่ไม่มีทางเลือกอื่นเลยครับนอกจากต้องชนะเท่านั้นครับถึงจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้
ยิงไปโดนหน้าแข้งตัวเองครับ ค่อยไปไหนครับมาทางด้านซ้ายของ
ซึ่งเกมจบลงด้วยชัยชนะของชลบุรี เอฟ ซี ครับสองประตูต่อหนึ่ง
มาแล้วแปะลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับแรกแล้วได้ประตูเลยครับ
ทำให้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะแชมป์ของกลุ่ม B ครับ
ทางด้านของชลบุรี เอฟ ซี ครับ
ตามมาด้วยโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครในอันดับที่สองและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ารอบในฐานะทีมอันดับสามที่ดีที่สุดครับ
ขึ้นนำไปแล้วครับดูครับ เข้ามาครับแล้วแปะนิ่มๆไปเลยครับ เตะวืดครับทางอิสระถูกแต่งครับแล้วซอฟฟานได้เน้นๆด้วยซ้ายครับโอ้โห เปิดขึ้นมาจับไม่ดีแล้วครับแล้วเทพศิรินทร์ ศิลพัฒน์พรหมหลีได้ยิงลูกนี้โอ้ตีเสมอ โอ้โห ครับจังหวะนี้ครับกระแทกก่อนครับแล้ว ได้ยิงครับ มาที่อิทธิเดชอิทธิเดชอิทธิเดชยังกระชากมาอยู่อิทธิเดชแต่หนีมาอิทธิเดชได้หลุดมาจังหวะนี้ยิงด้วยขวาติดเซฟโอ้โหครับ
ไปครับธนทรัพย์
ธนทรัพย์ผ่านมาหนีมาหนึ่งด่านแล้วให้มาซอฟฟานได้ยิงโอ้โหไม่ได้ครับซอฟฟานสันหลนครับเดียวของซอฟฟานสันหลนครับ วิ่งเข้ามาแล้ว ซัดเต็มเต็มโอ้โหไม่ได้ครับ เปิดขึ้นมาครับแล้วมาทางขวาของชลบุรี ยิงโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ดูอีกครั้งครับ จังหวะสวนกลับมาของชลบุรีครับ แล้ว อาทิตย์แสงกล้าวางเท้ายิงดีครับธนเดชบัสไบเออร์สองประตูต่อหนึ่งครับ
ไปได้ด้วยสกอร์ สรุปทีมที่ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายครับฟุตบอลรายการ BMA U สิบเจ็ด Invitation Super Cup สองพันยี่สิบสาม
ช่วยให้ชลบุรีเอฟซี ครับ เข้ารอบไปในฐานะ
กลุ่ม A ครับได้แก่สโมสร True Bangkok United และโรงเรียนอัสสัมชัญ
แฟนๆบอลไทยนะครับอยากจะรับชม
กลุ่ม B ครับสโมสรชลบุรีเอฟ ซี
นะครับ
โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร และสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
สิงห์หรือเปล่าครับโอ้โหวอลเล่หายเลยแล้วดูท่าครับ
และกลุ่ม C ครับสุดท้ายครับเข้ารอบ สาม ทีมได้แก่สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
การท่าเรือ เอฟ ซี ครับ
และโรงเรียนปทุมคงคาเป็นทีมสุดท้ายครับที่ได้ผ่านเข้ารอบครับ
ไทยน้อยครับ
ผลการประกบคู่ครับสามารถติดตามได้ใน Facebook Fanpage ดาวรุ่งครับ หรือว่า YouTube Channel WormWorm ของเราได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทาง WormWorm ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ
แล้ว แล้วนะครับ